ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบของไทยนารานั่งอยู่ในห้องครัวเล็กๆของบ้านที่มีการตกแต่งเรียบง่ายน้ำตาของเธอหยดลงบนหม้อข้าวที่ตั้งอยู่บนเตาไฟสายตาของเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นลูกชายของเธอป้องกำลังเล่นกับเพื่อนๆที่สนามเด็กเล่นเขาดูมีความสุขแต่ในใจของนารานั้นเต็มไปด้วยความกังวล ทำไมลูกต้องเป็นแบบนี้นาราถามตัวเองในใจเสียงของบ้าสามีเธอดังขึ้นมาจากห้องนั่งเล่นนาราข้าวเสร็จหรือยังน้ำเสียงของเขาดูหงุดหงิดและมันทำให้ความเครียดในใจของนาราเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะเธอตอบกลับด้วยเสียงอ่อนแรงนารารู้ดีว่า ถ้าเธอไม่ทำตามคำสั่งของเขาเขาจะระเบิดอารมณ์และเธอก็ไม่อยากให้ลูกชายต้องเห็นฉากที่ไม่ดีนั้นอีก เมื่อเสิร์ฟข้าวไปให้บาสเขาก็มองเธอด้วยสายตาที่ไม่พอใจ ทำไมข้าววันนี้มันเย็นจังเขาตะโกนเสียงดังนาราได้แต่ก้มหน้าไม่กล้าพูดอะไร หลังจากอาหารมื้อเย็นจบลงบาสก็นั่งดูโทรทัศน์อย่างไม่สนใจนาราเดินไปหาลูกชายที่นอนอยู่ในห้องนอนป้องลูกครับ นาราเรียกลูกชายเสียงเบาป้องหันมามองและยิ้มให้แม่ แม่ครับทำไมพ่อไม่ค่อยเล่นกับผมเลยป้องถามด้วยความสงสัยนาราสะดุดคำถามนั้นเธอไม่รู้จะตอบลูกชายอย่างไรเพราะเธอเองก็ไม่เข้าใจทำไมบาสถึงเป็นคนแบบนี้ พ่อเขาแค่มีงานยุ่งนะลูกนาราให้คำตอบที่เธอคิดว่าน่าจะดีแต่ในใจเธอรู้ดีว่านั่นไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง คืนนั้นนารานอนอยู่บนเตียงพลางคิดถึงความสุขที่เธอเคยมีเมื่อหลายปีที่แล้วก่อนที่เธอจะพบกับบาสความทรงจำดีๆเหล่านั้นค่อยๆถูกบดบังด้วยความมืดมนในครอบครัวเธอรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอและลูก ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่างลูกของฉันอาจจะเติบโตมาเป็นเหมือนพ่อเขา นาราพูดกับตัวเองด้วยความมุ่งมั่นและความหวังในใจเธอเริ่มคิดถึงวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นแม้จะยากลำบากเพียงใดแต่เธอก็พร้อมที่จะสู้เพื่ออนาคตของลูกชาย ในความมืดของค่ำคืนนาราก็หลับไปด้วยความคิดถึงอนาคตที่ดีกว่าที่เธอหวังว่าจะมาถึงวันหนึ่งรุ่งเช้าของวันใหม่แสงแดดสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างห้องนอนของนาราเธอลืมตามองไปที่นาฬิกาแล้วรู้ว่าต้องรีบลุกขึ้นเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้ลูกและสามีนารายังไม่ลืมเหตุการณ์เมื่อคืนที่ทำให้เธอตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอและลูก หลังจากเตรียมอาหารเสร็จนาราเรียกลูกชายป้องถึงเวลาแล้วตื่นได้แล้วลูกเธอเดินไปที่ห้องนอนของเขาและเปิดผ้าม่านให้แสงสว่างเข้ามา ป้องขยี้ตามองแม่ของเขาและยิ้มแม่ครับวันนี้ไปเล่นที่สวนได้ไหม ได้สิลูกแต่ก่อนอื่นต้องทานอาหารเช้าก่อนนะ นาราตอบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก ขณะทานอาหารเช้าบาสนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารแต่ทำท่าเหมือนจะไม่สนใจครึ่งหนึ่งของเขาหันไปดูโทรทัศน์ ขณะที่อีกครึ่งหนึ่งเพียงแค่กินอาหารด้วยความไม่ใส่ใจ วันนี้จะไปสวนกันนะครับพ่อป้องพูดด้วยเสียงใสแต่บาสไม่ตอบเขาเพียงแค่ทำท่าทางไม่สนใจต่อไปนารารู้สึกเศร้าใจเมื่อเห็นลูกชายพยายามเรียกร้องความสนใจจากพ่อ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จนาราจึงตัดสินใจพาลูกไปที่สวนสาธารณะไม่อยากให้ป้องรู้สึกเหมือนเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อ โดยในใจเธอกำลังคิดแผนที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกให้ดีขึ้น เมื่อไปถึงสวนป้องวิ่งไปที่สนามเด็กเล่นทันทีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของลูกชายทำให้นารารู้สึกดีขึ้นในขณะที่นั่งดูเธอเริ่มเห็นว่าลูกของเธอมีความสุขเพียงใด คุณแม่ครับมาที่นี่บ่อยๆนะป้องพูดด้วยความกระตือรือร้นนารายิ้มให้ลูกและพยักหน้า หลังจากเล่นสักพักบาสมาถึงสวนโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเขายืนมองดูภรรยาและลูกชายเล่นกันด้วยความหงุดหงิด ทำไมไม่บอกให้ฉันไปด้วยเขาพูดเสียงดัง นารารู้สึกสะท้อนใจในน้ำเสียงของเขาพ่อก็ทำงานอยู่ทำไมไม่มาเล่นกับลูกตั้งแต่แรกล่ะ นาราตอบกลับอย่างพยายามสงบแต่ความรู้สึกของเธอไม่อาจซ่อนเร้นได้ บาสยักไหล่และเดินเข้ามาหาช่างเถอะเรามาเล่นกันเหอะเขาลากป้องไปที่สนามแต่กลับเล่นแบบไม่ใส่ใจไม่ได้สนใจความต้องการของลูกเลย นาราเห็นเหตุการณ์นี้แล้วรู้สึกเจ็บปวดในใจเธอเริ่มคิดถึงวิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้และทำให้บาส เห็นถึงความสำคัญของการเป็นพ่อที่ดี ต้องเริ่มจากการพูดคุย นาราคิด ในขณะที่บาสเล่นกับป้องเธอเริ่มมีแผนที่จะพูดคุยกับเขาเรื่องความสำคัญของครอบครัวและบทบาทของพ่อแม่การเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องใช้เวลาแต่เธอก็เต็มใจที่จะสู้เพื่อลูกชายของเธอ เมื่อกลับถึงบ้านนารารู้ว่าการเดินทางยังอีกยาวไกลแต่เธอก็มั่นใจว่า ถ้าหากเธอไม่ยอมแพ้ความรักและความพยายามจะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ในคืนหนึ่งหลังจากกลับมาจากสวนสาธารณะบรรยากาศในบ้านดูเงียบเหงานารานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารพร้อมกับลูกชายขณะที่บาส นั่งอยู่หน้าทีวีอย่างไม่สนใจเหมือนเคยป้องซึ่งยังมีความสุขจากการเล่นในวันนี้พยายามจะพูดคุยกับพ่อแต่บาสกลับให้ความสนใจกับโทรทัศน์มากกว่าลูก พ่อครับวันนี้แม่พาผมไปสวนเราเล่นกันสนุกมาก เลยป้องพูดด้วยความตื่นเต้นแต่บาสแค่หันมามองสั้นๆแล้วก็หันกลับไปที่ทีวี นาราเห็นถึงความผิดหวังในดวงตาของลูกชายเธอรู้ว่า ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้และในที่สุดก็ได้เวลาที่จะพูดคุยกับบาสเกี่ยวกับการเป็นพ่อที่ดี บาสคุณพอจะมีเวลาคุยกันหน่อยไหมนาราถามอย่างระมัดระวังเธอไม่อยากให้เขารู้สึกถูกโจมตี บาสหันมามองเธอด้วยสีหน้าไม่พอใจมีอะไรก็พูดมาน้ำเสียงของเขาดูไม่สนใจ ฉันแค่คิดว่าเราอาจจะต้องพูดคุยกันเกี่ยวกับป้อง นาราเริ่มพูดแต่บาสตัดบททันที ฉันยุ่งเขาตอบเสียงแข็งและกลับไปสนใจกับทีวีต่อ นารารู้สึกท้อแท้แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้เธอตัดสินใจที่จะรอจนกว่าบาสจะมีอารมณ์ที่ดีขึ้น ในวันถัดมานาราได้โอกาสเมื่อเห็นบาสกลับมาจากทำงานด้วยอารมณ์ที่ดีเธอจึงใช้โอกาสนี้พูดคุยอีกครั้งบาสวันนี้เรามีโอกาสคุยกันได้ไหม บาสหันมามองและพยักหน้านารารู้สึกดีใจว่าบาสยอมรับฟังเธอฉันรู้ว่าคุณทำงานหนักแต่ป้องก็ต้องการเวลาและความสนใจจากคุณ เขาโตแล้วเขาควรจะเข้าใจบาสตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ แต่เขายังเป็นเด็กนะบาสเด็กต้องการการสนับสนุนจากพ่อแม่ นารายืนยัน เราควรทำให้เขารู้สึกมีค่าและเป็นที่รัก บาสเงียบไปชั่วครู่และนาราก็เห็นว่าเขากำลังคิดถึงคำพูดของเธอถ้าคุณไม่เริ่มให้ความสนใจป้องอาจจะเติบโตขึ้นมาโดยไม่มีแบบอย่างที่ดี คำพูดของนาราเข้าถึงใจบาสยังไม่รู้ตัวเขาหันมามองเธอและเริ่มมีท่าทีที่เปิดกว้างขึ้นแล้วฉันจะทำอะไรได้บ้าง นารายิ้มและรู้สึกดีใจที่เขายอมเปิดใจ เราสามารถเริ่มจากการใช้เวลาร่วมกันกับเขามากขึ้นลองเล่นกีฬาไปดูหนังหรือแค่ทำกิจกรรมง่ายๆด้วยกัน บาสเริ่มเห็นภาพ ถ้าอย่างนั้นฉันจะลอง เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงนารารู้สึกหวังว่าการพูดคุยในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว ในคืนนั้นนารารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในครอบครัวแม้ว่าทางจะยังอีกยาวไกลแต่เธอมั่นใจว่าถ้าทุกคนมีส่วนร่วม และให้ความรักซึ่งกันและกันทุกอย่างจะดีขึ้นได้
เช้าวันรุ่งขึ้นนาราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวังเธอตัดสินใจที่จะทำอาหารเช้าพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นใหม่ของครอบครัวในวันจันทร์นี้เธอทำแพนเค้กและไข่ดาวเพื่อให้ลูกชายและสามีได้มีวันเริ่มต้นที่ดี เมื่อป้องตื่นขึ้นมา เขาเห็นอาหารที่ถูกจัดเตรียมอย่างสวยงามบนโต๊ะว้าวแม่ทำอาหารอร่อยๆอีกแล้วเขาพูดด้วยความตื่นเต้น ใช่ค่ะวันนี้เราจะมีวันสนุกกันนะลูกนารายิ้มให้ป้องขณะที่บาสเดินเข้ามาและมองอาหารด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยใส่ใจนัก มีอะไรพิเศษหรือบาสถามด้วยน้ำเสียงสงสัย วันนี้เราจะใช้เวลาร่วมกันเป็นครอบครัวค่ะฉันคิดว่าจะไปที่สวนสนุกนาราบอกความตั้งใจของเธอ บาสหยุดชะงักไปครู่หนึ่งสวนสนุกฉันมีงานที่ต้องทำเขาตอบเสียงแข็ง นารารู้สึกผิดหวังแต่เธอไม่อยากให้ความหวังของป้องหายไปแต่ถ้าคุณทำงานเสร็จเร็วเราสามารถไปสวนสนุกกันได้เธอพยายามโน้มน้าว บาสมองดูอาหารบนโต๊ะและถอนหายใจก็ได้ฉันจะพยายามเขาตอบสั้นๆและนั่งลงที่โต๊ะอาหาร หลังจากทานอาหารเสร็จบาสก็รีบไปทำงานที่บ้านขณะที่นาราและป้องช่วยกันเก็บโต๊ะและทำความสะอาดบ้าน แม่ครับถ้าพ่อไปสวนสนุกกับเรามันจะสนุกมากเลยป้องพูดด้วยความหวังนารารู้สึกถึงความหวังของลูกและตัดสินใจว่าจะต้องทำให้บาสเห็นว่าการใช้เวลากับครอบครัวนั้นสำคัญเพียงใด ช่วงบ่ายนาราและป้องรอคอยบาสอย่างใจจดใจจ่อป้องเตรียมตัวด้วยการแต่งตัวสวยและตั้งใจว่าจะไปสนุกให้เต็มที่ ในที่สุดบาสก็ออกจากห้องทำงานและดูเหมือนจะรู้สึกผิดที่ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัว ฉันทำงานเสร็จแล้วบาสบอกเสียงเบาเราไปสวนสนุกกันเถอะ ป้องดีใจมากจนกระโดดขึ้นลงเยะขอบคุณครับพ่อเขากระโดดไปหาบาสและกอดเขาบาสยิ้มให้กับความสุขของลูกแม้จะยังรู้สึกอึดอัดแต่เขาก็รู้ว่าความสุขของป้องคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อไปถึงสวนสนุกป้องตื่นเต้นสุดขีดและดึงมือพ่อและแม่ไปยังเครื่องเล่นต่างๆพวกเขาเริ่มต้นจากการนั่งรถไฟเหาะที่สูงและหวาดเสียวบาสต้องยอมรับว่าเขาไม่ค่อยชอบการผจญภัยแต่เห็นความสุขในดวงตาของลูกทำให้เขารู้สึกมีความสุขไปด้วย พ่อครับเรามานั่งเครื่องเล่นนี้กันเถอะป้องชี้ไปที่ชิงช้าสวรรค์ที่สูงใหญ่ บาสลังเลแต่ในที่สุดก็ยอมให้ลูกชวนก็ได้ถ้านายอยากจะไปฉันจะไปด้วย หลังจากนั่งเล่นสนุกสนุกด้วยกันบาสเริ่มรู้สึกถึงความรักที่เขามีต่อครอบครัวและความสำคัญของการใช้เวลาร่วมกันกับพวกเขาเมื่อถึงช่วงเย็นเขากลับรู้สึกว่าเขาได้ใช้เวลาที่มีค่ามากมายกับลูกและภรรยา วันนี้สนุกมากเลยครับขอบคุณนะพ่อป้องกล่าวด้วยความตื่นเต้นขณะเดินกลับบ้าน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมาที่นี่บาสตอบกลับด้วยรอยยิ้มมันเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าครอบครัวมีความสุขร่วมกันอย่างแท้จริง นาราเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวสามีและรู้สึกดีใจเธอมั่นใจว่าการเริ่มต้นใหม่ของพวกเขาจะนำมาซึ่งความสุขและความรักในครอบครัว
หลังจากวันสนุกที่สวนสนุกครอบครัวของนาราก็เริ่มมีบรรยากาศที่ดีขึ้น การใช้เวลาร่วมกันทำให้ทุกคนรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น และบาสเองก็ดูเหมือนจะเปิดใจให้กับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ในเช้าวันถัดมาขณะที่นารากำลังทำอาหารเช้าป้องวิ่งเข้ามาในห้องครัวด้วยสีหน้าตื่นเต้น แม่ วันนี้ที่โรงเรียนมีงานกีฬาสีผมอยากให้พ่อไปดูครับ นาราใจเต้นตื่นเต้นที่เห็นลูกมีความหวัง และเธอก็เห็นโอกาสในการทำให้บัสเห็นความสำคัญของการเป็นพ่อที่มีส่วนร่วมในชีวิตของลูก เรามาพูดเรื่องนี้กับพ่อกันนะลูก นาราเรียกบาสที่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารบาสวันนี้ที่โรงเรียนมีงานกีฬาสีป้องอยากให้คุณไปดู บาสมองไปที่ป้องที่นั่งอยู่ข้างๆแล้วถอนหายใจ ฉันมีงานที่ต้องทำ เขาตอบอย่างเฉยเมย แต่พ่อเขาป้องรอคอยให้พ่อไปดูเขาแข่งมาตั้งนานแล้ว นาราพยายามอธิบาย เขาต้องการการสนับสนุนจากพ่อ บาสมีท่าทีลังเลและนารารู้สึกว่า เขากำลังสับสน แต่เธอไม่อยากให้เขารู้สึกว่าถูกบังคับลองไปดูสักครั้งเถอะนะถ้าคุณมีเวลา ในที่สุดบาสก็พยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ ถ้างั้นฉันจะพยายามไปดู ป้องยิ้มกว้างเย้ขอบคุณครับพ่อ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของลูกชายทำให้บาสเริ่มรู้สึกดีขึ้น ในวันงานกีฬาบาสมาถึงโรงเรียนกับนาราและป้องในบรรยากาศที่คึกคักเสียงเชียร์จากเด็กนักเรียนดังไปทั่วขณะที่ทุกคนต่างตั้งใจดูการแข่งขันบาส เริ่มรู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นลูกชายร่วมแข่งขันและแสดงทักษะที่น่าชื่นชม ไปป้อง สู้ๆบาสตะโกนให้กำลังใจเมื่อเห็นลูกชายวิ่งไปข้างหน้าเขาไม่สามารถหยุดยิ้มได้เมื่อเห็นป้องทำได้ดี การแข่งขันจบลงด้วยความสำเร็จป้องได้เหรียญรางวัลสำหรับทีมของเขาและเมื่อเขาวิ่งเข้ามาหาบิดาและแม่ด้วยความดีใจพ่อ แม่ ผมได้เหรียญ บาสก้มตัวลงกอดป้อง ดีมากลูก ฉันภูมิใจในตัวนายจริงๆ ความรู้สึกนี้ทำให้บาสเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมในชีวิตของลูก เมื่อกลับถึงบ้านนารารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบาสอย่างชัดเจน เห็นไหม การไปดูป้องทำให้พ่อและลูกมีความสุขมากแค่ไหน ใช่ฉันไม่รู้ว่ามันจะสนุกขนาดนี้ บาสตอบด้วยรอยยิ้ม เรามาลองทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆดีกว่า นาราเสนออย่างมีกำลังใจ บาสพยักหน้า ดีเลยฉันคิดว่าฉันควรจะเข้าร่วมในกิจกรรมของครอบครัวมากขึ้น นารารู้สึกอบอุ่นในใจที่เห็นบาสเริ่มเปิดใจและมอบความรักให้กับครอบครัว เธอหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่อนาคตที่สดใสสำหรับทุกคนในครอบครัวเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนาราและบาสเริ่มมีการสื่อสารที่ดีขึ้นและใช้เวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยขึ้นป้องมีความสุขมากขึ้นเมื่อเห็นพ่อและแม่ใกล้ชิดกันและบาสเองก็เริ่มรู้สึกถึงความสำคัญของการเป็นพ่อที่ดี วันหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นาราได้เสนอให้จัดกิจกรรมเดินป่าที่สวนสาธารณะเพื่อเป็นการพักผ่อนและใช้เวลาในครอบครัวไปเดินป่ากันเถอะนะ เราจะได้ใช้เวลาร่วมกันและได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ดีครับผมชอบเดินป่าป้องพูดด้วยความกระตือรือร้นขณะที่บาสมองดูภรรยาและลูกชายด้วยรอยยิ้มฉันก็ด้วยถ้าอย่างนั้นเราจะเตรียมตัวไปกัน ในวันเดินป่าทุกคนตื่นเต้นและจัดเตรียมสัมภาระอย่างดีนารา เตรียมอาหารกลางวันง่ายๆ และเมื่อถึงสวนสาธารณะบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติ และความสดชื่นของอากาศ พวกเขาเดินทางไปตามเส้นทางในป่าขณะที่พูดคุย และหัวเราะกันอย่างสนุกสนานบาส เริ่มรู้สึกถึงความสุขที่เขาไม่เคยมีมาก่อน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเมื่อเดินไปถึงจุดชมวิวที่สวยงามทุกคนก็หยุดพักเพื่อถ่ายภาพ พ่อครับเรามาถ่ายรูปกันป้องเรียกบัสยิ้ม และเดินไปยืนข้างๆลูกชายในขณะที่นาราถ่ายภาพให้ มันสวยจริงๆนะ บัสพูดพร้อมกับยิ้มให้กับครอบครัวของเขาขณะมองดูทิวทัศน์ที่สวยงามเบื้องหน้า เมื่อกลับถึงบ้านบาสรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นในครอบครัวที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้กลับมาอีกครั้งเขาหันไปมองนารา ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเปิดใจฉัน เริ่มเข้าใจแล้วว่าครอบครัวสำคัญแค่ไหน นารายิ้มและตอบ เราทุกคนต่างต้องการกันและกัน และถ้าเราอยู่ด้วยกันเราจะผ่านทุกปัญหาไปได้ ในคืนวันนั้นนาราและบาสนั่งคุยกันในห้องนั่งเล่นขณะที่ป้องนอนหลับอยู่ในห้องนารารู้สึกถึงความรักที่มีต่อสามีและลูกชายมากขึ้น เรื่อยๆเราควรจะตั้งเป้าหมายสำหรับอนาคตนะ เธอพูดด้วยความมุ่งมั่น แน่นอนเราจะทำให้ครอบครัวนี้แข็งแกร่งขึ้น บาสตอบอย่างมั่นใจ ในค่ำคืนที่เงียบสงบนาราและบาสรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ ความรักและความเข้าใจได้เติมเต็มความว่างเปล่าที่เคยมีในใจพวกเขาต่างรู้ว่าการเดินทางนี้ยังอีกยาวไกลแต่ด้วยกันพวกเขาสามารถเผชิญทุกอย่างได้ และเมื่อมองไปยังอนาคตนาราเชื่อมั่นว่าครอบครัวของพวกเขาจะมีความสุขและเต็มไปด้วยความรักตลอดไป